สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลชอบงานถักนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ คลิปนี้พิกุลโครเชต์ก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ พิกุลชอบงานถักนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาถักเสื้อแขนกุดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นลายสับปะรดลูกเล็กนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำนะคะ ตัวแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการถักนะคะ ตัวนี้นะคะจะถัก2ชิ้นนะคะ จะเป็นงาน2ชิ้นประกบกันนะคะ จะเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะถักจากนะคะ ด้านล่างขึ้นโซ่นะคะ ขึ้นโซ่จากด้านล่าง ถักขึ้นไปนะคะ ถึงช่วงใต้วงแขนแล้วก็คอเสื้อนะคะ พอเราถักชิ้นหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะมาถักชิ้นหลังแล้วก็ถึงจะมาเย็บประกบติดกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการถักนะคะ ส่วนของพิกุลนะคะ ชอบงานถักนะคะ จะใช้ไหมตัวนี้นะคะ เป็นไหม น่าจะเป็นเรยอนคอตตอนนะคะ ตัวนี้นะคะ 4เส้นกอเรียงนะคะ กอเรียง4เส้นนะคะ จะเท่ากับน่าจะเป็นเส้น16นะคะ ไม่16ก็18นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ เข็มเบอร์3ของทิวลิปนะคะ ขนาดหัว 1.3 มิลนะคะ แล้วก็จะมีตัว marker นะคะ แล้วก็เข็มนะคะ ไว้เก็บปลายไหมนะคะ แล้วก็จะมีสายวัดนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรไว้ตัดไหมนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็ pattern ก่อนนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเราถึงจะเป็นการเริ่มถักนะคะ ถักจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ เราจะเริ่มจากโซ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นถักแบบตัวด้านชายเสื้อขึ้นไปนะคะ เป็นฉบับย่อนะคะ ตัวนี้นะคะ คนถักก็จะ mark นะคะว่าถักจากตรงนี้ถึงนี้ต้องใช้โซ่เท่าไหร่นะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าใครที่ ขี้เกียจนะคะ ที่จะนับโซ่นะคะ เราก็ถักนะคะ แล้วก็ใช้สายวัดนะคะ วัดชิ้นหน้าของเราว่ารอบอกเท่าไหร่นะคะ เหลือเราถึงจะ เก็บด้านปลายไหมออกก็ได้นะคะ เหมือนกับที่พิกุลถักนะคะ พิกุลถักก็จะถักโซ่ไปเลยนะคะ ถักโซ่ไปเลยนะคะ ไม่ได้นับห่วงนะคะ ไม่นับโซ่นะคะ ก็จะเหลือด้าน ปลายไหมเล็กน้อยนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราแกะแล้วก็เราแค่ดึงนะคะ แล้วก็ล็อกไหมด้านนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่ พิกุลขึ้นให้ เพื่อนๆดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ เวลาถักออกมาแล้วก็จะเป็นลายลูกสับปะรดลูกเล็กๆ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ เตรียมไหมเตรียมอุปกรณ์ไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปนะคะ ลงสอนไว้ให้นะคะ ตัวนี้ถักจากไหมนะ เส้นเรยอนกอเรียงสี่เส้นนะคะ ไหมนิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไหมนิ่มเบานะคะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการไหมชนิดไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ ตามความชอบนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ ไว้ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ